สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ สวด ความเพียรสองนะครับ บทสวดยอดเศรษฐีของวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อี พี สาม บทที่หก เฟซบุ๊ก สิทธิชัยพันธะ รหัส สองสองสาม นะครับ บทที่หก ต่อจาก อี พี สอง บทที่หก ธรรมจักกัมปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภควตาภาระณสิยัง วิหรติอิสิปตะเน มิคะทาเยตัส ตระ โขภควตาปัญจวัคคีเยภิกขู อามันติเตติ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัปพชิติเน เตนะนะเสวิ ตัพพาโย จายังกาเมสุ กามสุขันลิ กา นุโยโคหีโน คัมโม โปทุชนิโก อนะลิโย อนัตถ สันหิโตโยจายังอัตถ กิลมะฐานุโยโคทุกโขอนะลิโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุ อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณ กรณีอุปสมายะอภิพิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัม พุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุป ตสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตตติอะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโก มัคโคเสยยะ ถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัม มาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพัทธะสัมพุทโธ พุทธาจักขุ กรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริ เทวทุกขโทม นัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะระภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกข สมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โป โนภ วิกานันทิ ราคะสหคตา ตัสระ ตัสราอภินันทินี เสยยะถีทังกะ มะตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอ ริยสัจจังโยตัสสา เยวะตัณหายะอเสส วิราคะโน โรโทจาโคป ตินิสักโคมุตติ อนาระโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมมุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเสยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนุ สุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทะ ทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปรินต ยาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุส สุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขสมุ ทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนุ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขัง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะนิทัง ทุกขนิโรโทอริย สัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอา โลโกอุทปาทิ ตังโขปะนิทัง ทุกข นิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริย สัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิ ตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปฏิวัฏฐ พังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุ สุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเว สะเว สะเทวะเกโลเกสะมาระเก สะพรัมมะเกสัสสะมะนะพราหมณียาปชายะ สะเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอเมสุ จะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปริวันตัง ทวา ทสาการังยถาภูตังญาณ ทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเว สะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพัมมะเกสัสสะ มนะพรามณียา ปชายาสุเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุท ปาธิ อกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะภควาอัต ตมนาปัญจวัค คียาภิกขุภิกขูภควโตภา วิตังอภินันทุง อิมันสมิน จะปนะ เวยากรณัสมิง พัญญมานีอายัสมิงโตโกนทัญยัสสะ วิระชังวี ตะมะรังธัมมจักขุง อุทธปาธิ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพัน ตัง นิโรธ ธัมมันติปวัต ติเตจะภควตาธัมมจักเกภูมิมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปะเตเน มิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปป ภิวัตติยังสมะเนนะ วา พรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิงติ ภูมินานังเทวานังสัทธังสัตวาจา ตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจา ตุมหาราชิกานังเทวานังสัท ธังสัตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัท ธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสัตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุ สิตานังเทวานังสัทธังสัตวานิ มานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิ มานะรีตี นังเทวานังสัทธังสัตวา ปะระ นิม มิตวสวัต ตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวส วัตตีนังเทวานังสัทธังสัตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมา นุสสาเวสุง เอตัมภควา พาราณสียังสิ อิสิปะนะเตมิคามิเย อนุตตรังธัมม จักกังปวัตติยัง ตัง อัปป ติวัตติยังสมะ เน นะวา พรัมมะ เนนะวะวาเทเวนะวา มาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะ เตนะ คะเนนะเตนะ มุ หุตเตนะยาวะพรัมมโลกา สัทโธ อัพภุคัจฉิ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสี โลกธาตุสัง กัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัป ปะมาโนจะ โอลาโลโอภาโส โลเกปาตุหะโหสิ อะติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภา วัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญติ อิติหิทัง ยา ยัสสมะโต โกณฑัญ ยัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ เต วะ นามัง อะโหสีติ